I need you to be brave. A man will come and take you away. I cannot go with you. This is how it has to be. This man is different. targeted a แม่งนานจาังวะไม่ดูแม่งละตุ้ดีชาชเกมเมอร์นะครับผมอยู่กับผมในบอสซีจีบีกับเกมฮิสแมนนะคะรับผมเย้ นี่ผมก็เล่นไม่ได้สักพักแต่ก็มาเล่นใหม่นะฮะรู้สึกอันนี้จะเป็นอ่ออะไรไม่รู้นะฮะถ้าอยากรู้ก็ไปหาเองกันนะครับเนี่ผมเพิ่งสอยมานะครับเป็นเอ่อฮิตแมนคอร์เรคชันนะฮะนี่ตั้งแต่ภาคแรกจนทั <a bear. S 1> ้สุดท้ายนะฮะ ครับ F1 เน้องเช็คภารกิจนะครับโชกเก็บของเนะครับมีแต่ปืนครับซิลเวอร์เบรดนะครับโอเคเป okay. ้าหมายนะฮะตะกี้อยู่ไกลเหลือเกินโอเคเดินเดินเดินเนเออขออภัยในความแปลกด้วยนะครับผมเดี๋ยวก,ก้มก่อนนะจ๊ะโอ้โห lài wá, mìn ba, đốn hัว đái mế, o mìn ba về thằng nứa là throw the wrench at the buckets to distract the guard, o mìn ba, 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 mìn กระดข้ามไปกระดืข้ามไปเราฆ่ามันได้โง่ๆนะครับ subdue or kill the choice is yours เรียบร้อยเฮ้ยแกนันมันกระจองจริงเลยเอ๋อยู่ไหนเอ๋ The body is now hidden. The container has room for one more body and still has room for you to hide. คุณเป็น e a d ห f s e ส u r i รัก f y ถ้า o n t ไม่รู้ใครท s โอเคโอเคเ้อเโฮเอรยนกดเช็คก่อนกดเช็คก่อนข้างล่างหนึ่งสองคนโอเคทางที่เราจะอุ๊ยทำไมวะพยายาเปลี่ยนชุดไม่ได้อะนะโอเคเอ้ย victorious เราต้องมาทางโนนะครติดเรื่องการมาทึจะดีที่สุดนะครับแต่ทางที่เราควรอุ๊ยเกือบเกือบโอเคโอ้ยเฮียเฮียสปบิ้วสบิ้วเร็วเร็วเข้าลัเข้าโอ้ รอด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 เอรอดรอดเด็ดแม่รอดไปแล้วขอเช็คก่อนขอเช็คก่อนอยู่ถังนู้นเงนหมดแล้วโอเคโอเคเ้ยเฮ้ยใครมาใครมา

you've made my this gig is like watching paint dry but at least the service is good edged and piercing weapons can be used for deadly throws as well as distractions focus on a target okay clean kill you can dump the body over the railing ดรอปไปดิเอาเฮียกดผิดปุ่มเออตกไปตกไปต่อไปนะครับไม่มีขยุไปแล้วครับเดี๋ยวขอผมชุดก่อนนะครับไม่ได้เลยเอโอเคเรียบร้อย มตัเป็ยาม u ่มีได้ร l อนไม่ได้ยม่านกลงคุล e ไปจงโอ้โหเฮ้ยมีปืนน้วยโอเคโอเคจะย่องทำไมวะเนี่ยหลอกยานี่คือการหลบหน้านะฮะ เดินเนียนไปครับเดินเรื่อยๆขันตัวใสเราค่อยหลบหน้านะฮะกดในการกดคันโถงเรียบร้อยครับวันนี้ก็วิ่งได้ละโอ้โอ้โอ้ต้องไต่กับแพง ตอนเล่นครั้งแรกนี่อยากจะบอกว่าไอ้เฮียไม่แปลวะค่าแรกนะฮะเล่นแม่งไม่เป็นนะฮะตอนหลังเพิ่งมาเล่นเป็นนะฮะอ๋อไปไม่ได้เออจะตกไหม่ะโอ้โหที่เดเดเดเอยมีคนอยู่ You are now inside the mansion. Your current disguise will be suspicious to the mansion guards. Either find a new disguise or try to remain undetected. Oh god pit, god pit. Oh. Oh, doing. Ah. โอ้โหแด้วซีฝูงแมงค้างนะฮะเฟียวนะครับตอนนี้เอ้ยเดี๋ยวนายมีนิดสยคัญมากไปตกไปอเออเซฟไปก่อนนะฮะ If die if you die or if you or o o c h อืมอืมอืมอ๋มอ u มทางไหนทางไหนเอ่ยทางนี้ทำไรวะเนี่ยอ๋อปิดแล้วกูจะฆ่ามันทำไมวะเนี่ย ไม่เป็นไรมีค่าเท่ากันตุุไม่มันเก่งยังวะโรู้สึกว่านี่ต้องไม่เอาเออคีการ์ดนะฮะโอ้ขนกใสังก็เนินนเดียนไหมครับ โอเคกดไม่ทันนะฮะเอาใหม่นะฮะขอสอรรี่ด้วยจะทายอีกทีตอนโดดเสร็จนะฮะอ่ะฮะขอแก้ตัวนะฮะแม่เองยเมื่อกี้ผิดพลาดทางเล็กกะติกนิดหนึ่งไม่นิดแหละ <c oughs> ค,ค่อยๆเดินนะฮะ เอองั้นอยู่นู่นแล้วกูจะทํำยังไงชั้นสองขอสํารวจชั้นสองก่อนนะครับเพราะว่าตอนเล่นครั้งแรกนี่ผมค่าแหลกนะโอ้โหเยอะ Use instinct to locate objects of interest. ต้องมีทางอื่นบ้างดิโอ้โหเกือบเกือบเมื <ę> <mm ่อกี้ผมไม่รู้จะแอบรอบค่าหรือยังไงดีนะฮะ โอเคครับแม่ถึงจะต้องฆ่าแกงกันเลยทีเดียวตอนจบก่อนนะฮะแมงเงยแต่เห็นที่เลือดแม่งรู้ก็รู้แล้วใครตายเอาไมครับนี่มันคือเกมครับโอเคครับงี้ก็กดสวิตช์ได้แล้ว มันทำอะไรวะ <c oughs> ออนาเดินไปไหนะ <c oughs> อหนะอ๋อเดินมานี่มันระหว่างทางแล้วก็แอบฆ่ามันได้ใช่ไหมครับ <c oughs> ถ้าเป็นความคิด <c oughs> ที่หลักแหลม <c oughs>

นี่ก็ไปได้แล้วทางโน้นทางไหนอีกทีรู้สึกจะให้กด F1 ประตูชั้นบนอ๋อชั้นบนโอเคเดินสิครับ ตูชั้นบนตรงไหนวะอ๋อตรงนี้งูตั้งนานนะฮะโฉเข้าไปอย่างแนบเนียนเดทีเดียวเชีวยวเนี่ยวิ่งไม่ได้นะ <c oughs> โอ้โ <Basil> ห <Heritage desserts> โอ้โหอย่างกระจันดาราโอ้โหไม่ต้องฆ่าหรอก้โหโปขนาดนี้แล้วเฮ้ยมันไม่ได้เฮ้ยอย่าฆ่าหนุอยผู้หญิงโปนะจะฆ่าเหรอไม่ดีมากนี่เฮ้ย โห oh, ไรฟะยังไม่เฟี้ยวอะ่ะมองตรงผู้หญิงนะก็เป็นลมนะฮะไม่ใช่ไอ้ลูกหญิงไอ้เหี้ย <c oughs> แล้วน้ำแล้วน้ำหี้ยขาวๆเนี่ยไอ้บัา <c oughs> มึงอาบน้ำหรือมึงทำอะไรเนี่ยเ <c oughs> จ่ข้าโอ้โหเต็มหน้าฮะนี่มึงอาบน้ำจริงไหมเนี่ย หรือว่าแปะผักแป้งมึงปะตอนไหนวะ 47. 47 47เโค้ดเนมนะฮะอันนี้คือก็คือมันจะนานไปนะฮะผมขอสคิปไปเลยนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าภารกิจจะจบแค่นี้หรือเปล่าโอยังมีต่อนะฮะโอเคครับถ้ายัางมีต่อแล้วก็เล่นกันต่อนะครับโอเคเราจะไม่ฆ่านะถ้าเป็นไปได้ เราจะจะหนีอย่างชาญฉลาดนะฮะหรือเปล่าไม่ทราบโอโอโ, 3, โ,<บ>โอโอหนึอ t โอโองโอสามโอสี e อ่ะปะโอ โผล่โปรมากกระบองตรงดับทุกศพนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวผมไม่อยากฆ่าใครอีกแล้วอะ่ะผมขอเปลี่ยนชุดเถอะเอ๊ะหรือต้องมันมันจะฆ่าอีกไหมเนี้ย <c oughs> แม่งเอ้ยหัวสะท้อนแสงไฟนะฮะจะขโมยใครวะเฮ้ย โอเคครับสักคลิปไปนะครับนะฮะก็มิชชั่นนี้ก็จบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ